ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมากับแผน V Zombie Fusion ก็มาแผน V Zombie Fusion นะครับซึ่งผมลองเล่นมาด่านหนึ่ง ก็คือผมปลดตัวละครละไปเจอมาด่านหนึ่งด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดละมั้ง ว่า ไอ้ยักษ์ตัวเนี้ยมันเก่งมากแล้วก็พืชเราเนี่ยเราไปได้แค่นี้นะครับก็คือเดี๋ยวผมอธิบายก่อนเป็นด่านที่มันเป็นด่านที่แบบเราจะต้อง เลือกตัวไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็คือแทนที่เราแบบ จะนั่งจำสูตรผสมอะไม่ต้องนะครับเรากดอย่างนี้เลยนี่มันก็เป็นอย่างนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับเป็นด่านประมาณนี้ก็แล้วเราก็ แล้วสังเกตตัวปะมันจะถูกหน่อยราคามันจะถูก แต่มันก็พอวางปุ๊บมันก็จะมาเลนเดียวอย่างนี้นะ ก็ประมาณนี้ สำหรับด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เหมือนเดิมนี่ ก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับก็แต่เท่าที่ลองเล่นมาแป๊บนึงเนี่ยคุณดูแฟกเห็นแฟกปะ อย่างเยอะไอ้เหี้ย แต่ว่ามันยากพอสมควรเลยมั้ง คิดว่าน่าจะยากสุดแล้วปะไม่รู้อ่ะมันเป็นด่านท้ายๆเลยด่านเนี้ย ก็สนุกดี ครับที่ผมได้บทเรียนมาเมื่อกี้เลยนะแบบผมเพิ่งลองเล่นเมื่อกี้เลยก่อนอัด คือกูห้ามกดคูณ2เลยคือตอนแรกอะกูคิดว่ามันชิลเว้ยกูเลยลองกดคูณ 1.5 อะไรนั่นแหละ ก็พักอะอยู่ดีบอร์ดกูหายหมดเลย แบบอยู่ดีแม่งก็หายไปแบบแม่งมีพี่ตูนมาวิ่ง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 มีจิงโจ้มาวิ่ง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 แล้วก็มีซอมบี้วะไอซอมบี้ยักษ์เดินมาเฉยเลยที่ยังงง แล้วบอร์ดกูก็ตายห่าหมดเลยเว้ย แสบตานะ บิด นี่กูเต็บยกหลบไง เดี๋ยวกูบิดไง แล้วดูตัวมาไวปะล่ะ ครับเพราะงั้นก็คือห้ามเลยนะครับห้ามกดเด็ดขาด ลองแล้วตายเฮียแพ้สัส แพ้ไวด้วยนะแบบแป๊บเดียวแพ้เลย ก็คือตัวมันจะมาเลนเดียวเนาะ เราก็ต้องคอยขยับขึ้นออกเพื่อที่จะวางตัวใหม่ได้ เช่นวางตัวนี้ ออกใส่นี่ รถมาแล้วเห็นปะ เนี่ยโดนปะเนี่ย หายแล้วทันอยู่ทันอยู่ บิดนี่บิดเจอกูบิดไอ้เหี้ยบิดโคมโคม โอ้ยแล้วก็จะมีสตาร์คิงแล้ว แต่ยังไม่มีโอ้ยต้องบิดก่อนบิดบิด คือข้อเสียด่านนี้ที่มันทำให้ยาก พอตัวเลยก็คือ เราวางพืชได้จำกัดเนาะ แปลงร่างเลย งงมากเลยคือบางทีกูก็แปลงได้บางทีก็แปลงไม่ได้เว้ยแค่ไม่รู้อะไร บิด เลย โอ้แตกแม่ บิดนี่บิดเลยบิดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้าตกใจสัตว์คิดว่าจะเสียตังค์ฟรี ซื้อก่อนซื้อก่อนอัพตัวอัพตัวเฮ้ยไอ้เหี้ย เอามาฮิว ร่าง วอลนัทร่างแดงยักษ์ก็ตาย ยักษ์ก็ตาย มาเป็นตัวนี้ ก็ชิวๆปะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันยิงใกล้กว่าที่กูคิดเลยนะ โอเคอ๋อไอ้เหี้ยนี่มันยิงใกล้โอเค บิด บิดเหมือนกันบิดรัวๆ บิดโคมโคมอ่ะบิดโคมโคมอ่ะ โอ้ เหี้ยตายหมดแมป กลับมาฮิวกลับมาฮิว ทีนี้ก็อันใหญ่แล้วปะอันใหญ่ละ ไปทัวร์ลงโอ้ง ทัวร์ลง ข้อเสียอีกอันที่ทำให้ด่านนี้ยากเพิ่มขึ้นก็คือ เห็นปะว่า พระอาทิตย์กูน้อยมากใช่แล้วพระอาทิตย์มันให้กูน้อยมากไอ้เหี้ย กูบิดอีกเหมือนกันแล้วกูบิดต่อไม่รอแล้วนะ ไว้นี่ อัพไฟก่อน อัพไฟกูมาไว้ทำไมตรงนี้ เอ๊ะเหมือนซอมบี้กูพืชกูจะตีไวปะ บิด โอ้ยเนี่ยมึงดูมึงดูมึงดู โอ้โหตายพอดี ยังต้องซื้อตัวใหม่แล้วมึงดูแทนที่ซื้อตัวใหม่กูจะกลับมาราคาเท่าเดิมไม่ราคาเต็มครับผม โอ้ยเย้ย ก็คือกูต้องระวังอย่าให้ซอมบี้ตายเลย เพราะถ้าตายทีกูจะแย่มาก อะพอกูไม่มีทันตะวันอ๋อ ถึงอ๋อจะซื้อมันราคาเท่าเดิมนี่หว่าโอ้โห ไอ้พวกตัวยิงแม่งเคี้ยเว้ยเอาจริง ต้องคอยระวังตัวยิงเว้ยแล้วเมื่อกี้กูไม่เห็นไง กูเห็นแล้วแหละแต่กูไปบิดไม่ทัน โอ้แล้วเมื่อกี้เสียหายเลยข้าวโพดกูต้องรอ5 ล้านนะ เนี่ยครับความยากของเกมนี้ ก็เพิ่งลองเจอด่านยากๆนี้ก็สนุกดีนะ เล่นแต่ด่านง่ายๆเฮียแม่งง่ายเกินความสามารถกูไปไกลกูซื้อไม่ได้เลยด้วยต้องรอก่อน โอเคได้กลับมาคืนมาละ โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ย หายละ ตัดทันไหมโอ้โหทันอยู่ ไป เออไอ้เชี่ยนี่ยา โอ้ยทันเฮ้ยไอ้เชี่ยสตาร์คิง โอ้โหมึงดูมึงเห็นไหม โอ้โห ไอ้เชี่ยนั่นโอ้โห มึงก็ดูเอาความยากอ่ะมึงก็ดูเอาความยากอ่ะเอา ดูมึงเห็นยังมึงเห็นหรือยัง คือกูต้องคอยปิดตัวอย่างนี้เว้ย จะต้องเอาโบนัสมาวะ ทันไหมเนี่ยไม่ทัน โอเค ทำนี่ ปึ๊บ มีปึ๊บ ปึ๊บปั๊บเมม เยันนี้น่ากลัวมาก เดี๋ยวนี้จะโดน อู้เชียแพ้แล้วเนี่ย โอ้โหเกือบตาย ก็ดูเอามึงก็ดูเอาความยากเอาเชียแล้วตัวอะไรกูตายไอ้ไฟกูตาย เหมือนจะแตกนะครับ น่าจะยากแล้วตาเนี้ย เหี้ยเอ้ยโดนอีกแล้ว มึงดูที่ความยากอะความยากของด่านเนี้ย ดูเอาความยากของด่านเนี้ยเพื่อน คือถ้าตัวกูมันซื้อได้เลยมันจะไม่ยากขนาดนี้เว้ยไอ้เชี่ยแต่กูแบบ พอตายปุ๊บอะกูก็ต้องรอไอ้เชี่ยรอแบบตังค์ให้มันครบอะซึ่งแบบแม่งยากมากเลยเว้ย แล้วกูต้องคอยบิดไปบิดมาอีกอะไอ้เชี่ย แปลงร่างแล้วตัวอะไรมันไม่ได้เลย เอ้ยชิบหายแล้ว ยักษ์แม่งมาอีกตัว ได้อยู่ปะ เอาเชี่ยนี่ไปเคลียร์นี่ก่อนปึ๊บ ยังดีนะที่มีทันตะวันอยู่ตรงนี้คิดว่าน่าจะไหวอยู่ และมั้ง เอ้ย น่าจะไปอีก2เลนวะ โอ้โหแล้วกูพลาด เชยไม่น่าเลยโอ้ยอย่างนี้แย่แย่มาก คือเงินมันน้อยไปอ่ะแค่เงินกูมันขึ้นไม่ทัน ก็คือกูไม่มีตัวเว้ยแล้วกูต้องรอ 3,000 นะ กูขอแก้มือใหม่ขอแก้มือใหม่ เอาวะเอาไม่ด่านที่ยากที่สุดในเกม ไม่ วเอา ตัวยิงมา ได้เลย อ่า ได้อยู่มั้ง กูควรทำอันนี้ก่อนนะเวลาได้อยู่ ได้ เป็นด่านที่ต้องใช้สมาธิผมควรนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันตึงอยู่ ก็คือด่านนี้จะให้กันไม่ได้ใช่ไหม คือกูต้องคอยหลบตัวยิงอ่ะเพราะว่าถ้า กูโดนเมื่อไหร่ก็คือมันแตกเลยเว้ย สู้ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องคอยใช้ค้อนว่ะ ทำอะไรได้นะยังไม่รู้เลยปุ๋ยนี่น่าจะฮิวเลือดได้อย่างเดียวปะ น่าจะต้องอัพอันนี้ก็คอมโบกับไฟเอา กลัวสุดๆเลยก็คือกลัวไอตัว ไอซอมบี้ที่มันหนังสือพิมพ์แล้วเป็นร่างหนังสือพิมพ์เทพอะ แม่งแบบบ้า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 งไงเฮียมันโคตรเฮียเลย แล้วยิงทีมันไปโคตรไวอะแบบอยู่ดีเลนกูหายทั้งเลนอะ สตาร์คิงทำสตาร์คิงก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นตัวที่ สุดของเราแล้วสตาร์คคิง อัพวอลนัทก่อนดีไหมเราต้องการเงินนะ เพราะว่าไม่มันไม่ อัพทันตะวันดิ ถึงทันตะวันร่างอันนี้มันจะให้ตังค์น้อยอะแต่มัน ร่างต่อไปมันให้ตังค์เยอะอยู่นะ เพราะเราต้องการเงินเว้ย แค่นี้ก็น่าจะได้ยาวๆปะ ไอปลาดาวร่างเนี้ยแล้วเราคอยจุกปลาดาวเอา ว่ามันเก่งสตาร์ฟุต ดูดิ มันแบกได้อะให้มันแบกไปก่อน อันนี้คือแผนนะแผน ให้เนี่ยมันแบกได้เราก็ให้มันแบกไปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะอัพทันตะวันรัวๆเลย เอาเป็นทันตะวันร่างนี้ต่อไป 2,000 เราคอยหลบเอา อ่ะเราเก็บรอทันตะวันอย่างเดียวเลย ได้อันนี้มา แนวแน่แน่ เย้ยขาดตังค์หน่อยเดียวเองหน่อยเฮียขาด 1,400 1,300แล้วไอ้เฮีย ตอนนี้พยายามไม่ใช้เงิน อันนี้เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน ถ้ากูอัพแล้วมันจะยังเป็นอุ๊ยนี่ไงไอสัตว์ อุ้ย อุ้ยโดนสองนัด อุ้ย จะเสียวตูดเลยอุ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอาไงกับแม่งดีเนี่ย โอ้ตายตายตายดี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  บอกนะครับตัวที่อันตรายที่สุดในเกมอุ้ยยันนี้ล่างไฟ ตายอยู่ตายอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้แล้วเว้ย เฮ้ยตายแล้ว ตายแล้วปะ มันให้ตังค์เยอะไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ รอบนี้เรามาพร้อมกับแผนใหม่ อัพแล้วล่างหายวะ ไปอัพไปก่อน อ๋อโอ้โหแม่งซ้อนได้เฮีย เออใช้แล้ววะ ได้อยู่ได้อยู่ จะทำอย่างนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮียนะมึงรีบไปไหนอะโอ้โหไอ้ เฮียซอมบี้แม่งรีบทุกตัวเลยปะเนี่ยไอ้เฮีย แม่งไอ้เฮียแบบแต่ละตัวอย่างแหวนน่ะไอ้สัตว์ซอมบี้ใส่แหวนน่ะไอ้เฮีย หิวได้หิวได้ กลางหน่อย ต้องระวังเลยนะไอ้เฮีย หรือเปล่า โอเคยังไม่มา ตัวนี้ปลาหอกได้แรงไม่เท่าไหร่ คือกลัว ต้องคอยดูเลยดูตัวเดียวเลยแบบ ตัวเดียวอ่ะที่จะทำให้กูแพ้ได้เลยอ่ะแบบแพ้ทันทีด้วยนะ ทันทีที่แม่งมาคือไอ้เหี้ยไอ้นั่นอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะตัวเดียวเลย เอ้ยมึงกำลังจะงงใช่ไหมไอ้เหี้ยตัวไหนคือกูรู้ในใจแล้วคุณนึกไม่ออกมันคือไอ้ตัวที่ ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ เออไอ้เหี้ยนั่นแหละ <laughs> ไอ้หนังสือพิมพ์แดงอ่ะเออไอ้หนังสือพิมพ์แดงมันถ้ามาทีคือชิบหายอ่ะ กลัวมากกลัวหนังสือพิมพ์แดงมากตอนเนี้ยเป็นโรคแล้ว โรคกลัวหนังสือพิมพ์แดง เดี๋ยวนี้ก็ขยันยิงจังเลย เออ อย่างนี้ได้อยู่ปะ นี่ดีกว่านี่โอเค เราต้องคอยกัน Star King ไม่ให้ตาย มันจะยังไม่ใช่ Star King แต่ร่างนี้มันก็เก่งเก่งสุดๆเลยอะ ตรง โอ้หมดแมป
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now
ร่างเห็ดอุ๊ยเชี่ยมาแล้ว ดีนะมาเลนเดียว ระวังมากเนี่ยไอตัวเชี่ยเนี่ย คือแม่งแบบ ไม่ได้เลย <laughs> เป็นตัวที่แม่งสุดๆแล้วอ่ะไอตัวเหี้ยเนี่ยไอเหี้ยนั่นก็แว้นจังเลยเหี้ยนี่ก็เหี้ยนี่เกินไปเลยอ่ะ แบบไม่มีทางจัดการมันได้อ่ะ เราเล่นกลยุทธ์นี้นะกลยุทธ์กระจายอย่างนี้ดี โอ้นี่มันบ้าแล้วนะมันบ้าแล้วนะ มาตายไว เราจะเน้นเล่นแค่ All Star King แบกนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหรือเปล่า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวตูด เฮียกูแม่งตาย เฮียถ้าตายที่กูชิบหายอ่ะแบบชิบเลยอ่ะ โอ้โหเฮียน่ากลัวมาก ไม่มีตัวเฮียน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน ว่า อีแม่งไปทั้งเลนเลยอ่ะมันบ้าไอ้เฮียตูแม่งบ้าเว้ย ว่าเลนน่าจะดีละเอาไปเลนนี้ดีกว่า โตโต้โตเพราะว่าตอนแรกไฟนี้มันกระจายแต่ไฟนี้ไม่กระจายแต่แรง ไม่น่าอัพเลย อัพให้กระจายน่าจะ work กว่าโดนปะเนี่ย โดนแหละ เอ เสียงเหี้ย เสียงเหมือนปลาเด็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่ที่กูบอกตัวนี้เลยไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้ไมเคิลแจ็คสันเนี่ย ดูดิ เห็นไหม ว่าทำไมกูถึงห้ามกดคูณ2เหี้ยนี่แหละไมเคิลแจ็คสันอิตเลียว comeback โบ เหี้ยแล้วกูเสียไปเลยเสียไปเลนหนึ่งเลย อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหี้ยมันบ้ามันบ้ามันบ้า โอ้โหเรียบร้อยครับผม รอดไหมเนี่ย อุ้ยทันอยู่ปะอุ้ยทันอยู่ อุ้ยไอ้เหี้ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมากมึงดูอุ้ยไอ้เหี้ยนั่นยิงเหี้ยอะไรน่ะเฮ้ย มึงดูครับแต่ละตัวไอ้เหี้ยแม่งบ้าด้วย ไอ้เหี้ยนี่ก็อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเหี้ยนี่มึงพ่อมึงแดกเลือดเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ย แล้วกูยิงลงไปแล้วอีก แดกได้ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ตายชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแล้วทันตะวันกูตาย เฮ้ยเฮ้ย มึงดูครับ กูไม่พูดเยอะ ยากขนาดไหน อ๋อ เกลียดเล่นใหม่ละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกูว่า แก้มือคลิปหน้ากูขอไปศึกษาแผนการในการเอาชนะก่อน คลิปหน้า ไม่มีแพ้ไอ้เหี้ยแม่งสุดๆจริงไมเคิลแจ็คสัน สัตว์กูจะล่อมึง